ทำไมคนที่เป็นแม่หรือเป็นผู้นำครอบครัวค่ะ ต้องดูแลอารมณ์ตัวเอง อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะคะจอยรู้เรื่องนี้หลังจากที่จอยอะมีลูก แล้วจอยก็ฝึกปฏิบัติธรรมมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วค่ะทำให้จอยรู้เลยว่าถ้าเราอะค่ะสามารถรู้จักอารมณ์ตัวเองได้ เข้าใจอารมณ์ตัวเองได้ค่ะ เราจะรู้จักและเข้าใจอารมณ์คนอื่นได้ มันก็จะสำคัญมากๆ เพราะว่าเราอะสามารถรู้จักและเข้าใจอารมณ์ลูกของเราได้ค่ะ แน่นอนพอเรามีอารมณ์ลบอะเราอยากที่จะทิ้งมันไปหรือไม่สนใจมันเมินมันเพื่อที่จะทำให้เราอะโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญแต่อารมณ์ดีใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วอะนักจิตวิทยาบอกว่ามันจะดีมากๆ ถ้าเราเห็นอารมณ์ลบของตัวเองค่ะ เพราะถ้าเรารู้แล้วอะค่ะว่ามันเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์น้อยใจเสียใจ และเรายอมรับเขาอะค่ะ เราก็จะก้าวข้ามอารมณ์ลบแล้วไปอยู่ที่อารมณ์ดี อารมณ์บวกได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นนะคะจอยก็เลยเอากลับมาเปลี่ยนแปลงแล้วลองฝึกกับตัวเองดูค่ะ เลยเข้าใจเลยว่าถ้าเรายอมรับอารมณ์ตัวเองได้ค่ะ เราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนข้างๆมากขึ้น แล้วก็เข้าใจลูกของเรามากขึ้นค่ะ และนี่แหละค่ะคือทริคดีๆ ถ้าเราสามารถจับและเห็นอารมณ์ลบของตัวเองได้ค่ะ เราก็จะสามารถเป็นคุณแม่ที่น่ารัก เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีได้ และ EnjoyMoment ไปด้วยกันได้ค่ะ มีความสุขกับปัจจุบันไปด้วยกันนะคะ